กราบเรียนท่านอาจารย์ทุกท่าน และเพื่อนๆที่น่ารักคน และเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะ <coughs> วันนี้พี่ไนท์ก็จะนำข่าวสดร้อนๆมาให้ ค่าเงินบาทลอยตัวนะคะ ตอนนี้ ค่าเงินบาทจากกระทรวงการคลังลอยตัวนะคะ หุ้นนิกเคอิตอนนี้ เงินเยน เด็กๆยังไม่รู้จักเงินเยน เงินเยนนี่มันของญี่ปุ่น เงินยูโร มันเป็นของยุโรป แล้วก็เงินหยวนมันเป็นของจีน และก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ครูไนท์ก็จะบอกเด็กๆว่า ถ้าการใช้เงินเนี่ย ต้องประหยัดนิดนึง เงินเนี่ยมันมีมูลค่าที่สูง เงินเนี่ยมันมีมูลค่าที่สูงมาก เด็กๆต้องประหยัดเงินนิดนึง อย่างเช่น ครูไนท์ให้ 20 บาท ครูไนท์ให้ 20 บาท ต้องเหลือกี่บาทคะ 10 บาท ครูไนท์ให้ 10 บาท ต้องเหลือ 5 บาท แล้วถ้าเกิดครูไนท์ให้ 1,000 เลย ต้องเหลือ 500 แต่เมื่อวานครูไนท์ไปเอาออกจาก ATM มา 800 ครูไนท์เหลือ 100 เดียว นี่หมายความว่าใช้เงินเกินตัวสำหรับครูไนท์เองนะ อย่าใช้เงินเกินตัวลูก การใช้เงินเกินตัว เราจะไม่มีกิน ข้อ 1 เราต้องหางานทำเอง ข้อ 2 เราต้องรู้จักมักคือเราต้องรู้จักประหยัด ถ้าไม่ประหยัดเราก็จะไม่มีกิน ทุกอย่าง หนึ่ง LINE MAN ของล่อใจทั้งนั้นเลย KFC McDonald's ทุกอย่างมีกินมีใช้ ข้อ 2 Food Panda ตอนนี้มันก็ปิดไปละ 7-Eleven True Money ตืดตืดตืด TikTok Shopee Lazada นะคะ โอ้โห เสื้อสวยมาไฮโซ กิ้งกิ้งกิ้งพิมรี่พายน้ำหอมนู่นนั่นนี่ เด็กๆก็69 บาท 79 บาท ซื้อกดซื้อกดซื้อกดหลุดปึ๊ดหลุดปึ๊ดหลุดปึ๊ด ซื้อกดซื้อกดซื้อกดหลุดปึ๊ดกระดิ่งมากิ้งกิ้งคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ เด็กๆก็69 บาทนิดนึง69 บาทนิดนึง ทำอย่างเงี้ยเป็นนิสัยก็ไม่ดีนะคะ อ่ะ จาก69 บาทครูไนท์ขอ20 บาทได้ไหมคะ ครูไนท์ใช้เงินยังไงเดี๋ยวครูไนท์บอกให้ ครูไนท์ใช้เงินแบบนี้ ครูไนท์เอา50 บาทเนี่ย ไว้ในกระเป๋า ครูไนท์ใช้2กระเป๋า กระเป๋าหนึ่งใช้20 บาท อีกกระเป๋าหนึ่งใช้เหรียญบาท อันนี้น่าคิดนะคะ ใช้เหรียญบาทและอีกครั้ง ป้ายแรกใช้ขึ้นรถเมล์ ป้ายแรกนั่งรถเมล์ขากลับนั่งรถไฟฟ้า น่าคิดนะคะ ขาป้ายแรกครูไนท์ตอนเช้าไปวัดพระศรีป้ายแรกครูไนท์เดินออกจากซอยเดินออกจากซอยไปถึง หน้าป้ายรถเมล์ เราทนร้อนนิดนึงเดินออกจากซอยหน้าไปครูไนท์ไปใส่บาตรให้คุณพ่อให้คุณแม่เนี่ยครูไนท์เดินออกจากซอย ไปหน้าป้ายรถเมล์ตรงเซเว่น รอ รถไฟฟ้า สาย534หรือสาย539ควรจะขึ้นไป และประมาณ15 บาทเท่ากับรถไฟฟ้าราคาเดียวกันนะคะ นั่งรถเมล์ไปถึงวัดพระศรีแล้วใส่บาตร เราเตรียมอาหารใส่บาตรไปแล้วใช่ไหมเราใส่บาตรได้เลยแล้วก็ กรวดน้ำไปให้คุณพ่อคุณแม่ เสร็จขากลับราคาเท่ากัน15 บาทนั่งรถไฟฟ้ากลับมา แล้วเด็กๆจะได้รู้จักบาปบุญคุณโทษว่า บาปบุญคุณโทษเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เสร็จ เราก็มานั่งสมาธิ วันนี้ใช้เยอะ ทำยังไงอ่ะ100 บาท5 วันเท่ากับ500 บาท วันนี้เราเหลือ400ถ้าเหลือ400เท่ากับเราใช้ไป400เราใช้ไป100 บาท300เราใช้ไป300 บาทมันจะลดเหลือ ถ้า ใช้ไป300 บาทเราเหลือ200ก็หมดแล้วค่ะ500เมื่อวาน ครูไหนถูกตัดเงินเดือนไป ประมาณ300เพราะว่าซื้อแหวน2วง2วงตัดไป200นี่ก็เหลือเท่ากับ500เงินเดือนคุณไนท์ออกตั้งแต่วันที่16จนถึง เงินเดือนคุณไนท์ออกทั้ง16และสิ้นเดือน ครูไนท์จะมีเงินทั้งหมด300กับอีก 7,000 ก็เป็นพันอีกพันพันพันเจ็ด พันสามพันสาม ให้เด็กๆไปคิดเงินข้อนี้ให้คุณไนท์หน่อยนะอย่างเช่น 5,000 เนี่ยเท่ากับเงินเดือนพนักงาน เงินเดือนของคุณหมอได้10,000บางคนก็ 20,000 บางคนก็ 30,000 ลองคิดราคาตกเนี่ยมันเป็นเงินเดือนนะคะ เงินเดือน ถ้ากินแฮมเบอร์เกอร์เมื่อก่อนเศรษฐกิจต้มยำกุ้งและคุณนายบอกว่าให้ทำเศรษฐกิจพอเพียงให้คุณนายหน่อยนะคะ 1 กินถั่วงอก 2 ลองกินไข่ฟูพระอาทิตย์ดู 3 นึกถึงเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ